มันออกมา
นี่ครับบรรยากาศถึงเวลากินแล้ว ปั้นก็หิวข้าวแล้วเด้นั่นน่ะ อีออกกัดไปเสียงไปใส่บุญนี่ ครับ วันนี้ผมตัดผมใหม่ครับผม ตำบักหุ่งใส่บักเอิกครับมื้อนี้ แล้วก็มีปูดองครับ ครับปูดอง ดองใหม่ๆครับ แล้วมีปิ้งไส้กรอกตอนนี้ร้อนปิ้งปลาค่อแห้งอยู่ครับ ไปแล้วหุ่นแลน นี่เสียงอีเมียว นี่มันแก้วหมกเทาครับ นี่ครับแกงเห็ดเฟียง เหลือปั้นไปเฮาอีหยังน้อมาที่นี่ จะตึงไปอาบน้ำนะครับล้างมือ แขนขาแตกเบิดลายเบิดครับหน้าหนาว เรือมาเรือไปเฮาบ่ได้ตัวนี้ อยู่ปอกมันอยู่ไสวะอยู่ปอกมันบีบไม้กันน่ะ มันเล็งปั้น
หันมาให้ว่านั่น ทำมา
เล็งปั้นไง อ้าวควาย เอาเข้าปั้นด้วยนี่ ถอยไปไกลๆพระเข้าเลย กินหัวอาหารนั่นแหละว่ามีปิ้งตับอยู่ นี่ดิ ปิ้งตับเขาปั้นอยู่เว้ย อุ้ยอุ้ยไปแล้ว ไอ้มอมแมมไม่อาบน้ำ
จักแนว จักแนว
ครับ เดี๋ยวขอไม้ฮ้อนๆ
เออ <coughs> คุณชัน คุณชันเรา
สดน้ำฮ้อนๆกันครับอันแรก
ออกมาโลด ถึงชันเรา
ระวังลวกลิ้นนะครับนี่ต้องเป่าก่อนเด้อครับผงฮ้อนๆเพราะมันสิอมความร้อนไปโดน แล้วมันสิโล่ง แกงเห็ดเฟียง ครับ นัว โอ้ยบ่อยากหวานเห็ด คุณน้ำโกโก้ นี่ครับ คำที่มาจากคุณน้ำโกโก้กันนี่แหละ ข้าวเหนียวห่อนกันเดียวเพื่อนครับ ของโตสุดยอด โอ้ย ของโตแล้วเนี่ย มากครับ เดี๋ยวสิลองตำบักหุ่งครับที่นี่ กับปูดอง ของโตแล้วเนี่ยครับ แม่บ่ได้ใส่ตอนปลาแดกครับมื้อนี้เพราะว่ามีปูดอง นี่ครับ ยังเหลืองๆอยู่เลย สิหอมมันปูครับ กลับมาครับ ยอด ดอกมันก็เขาจำเลยครับ กับตุ้ย กับส้มตำนัวๆ สุดยอด ไม่ได้ปลาแดดเดียวครับช่วงนี้ ไส้กรอกหมูครับ
โอ้ต้นไม้เจ้าเป็นแฟนเจ้า
สิเปรี้ยวนัวพอดีเป๊ะเลย แซ่บมาก แต่เขาก็ไม่สนใจอะไรนั่งอยู่คนเดียว บอกกินดอง ธรรมดาต้องดองต้มกับมะดองครับทุกอย่าง ยังถูกหลักอนามัย สดแกงเห็ดเฟียงมาพี่
เขาที่หนึ่ง
ปูธรรมดาเขาไม่ได้ต้มหรอกครับเขาสิเฮ็ดเขาน้ำต้มนะดอก น้ำต้มมาลวกลงเสร็จ น้ำเกลือนะครับต้มน้ำเกลือมาลวกเลย ขังแน่น โดไปเลย แบบแกงเห็ด นี่ก็ดองปูหลายๆจิ้ม ปูดอง หอมปู แล้วก็ผักกาดห่อ สดๆสดๆกรอบๆครับ หวาน ล่างนะครับ ต้องใส่กรอบเนื้อมั้งครับ กรอกเนื้อวัวครับเนี่ย เหลืองห่อนมากใช่ไหม กลับมาเอาครับไส้กรอก
ชมนะ
ใช่เลย ตัวงาม
ชมก็เจ็บ
หืม
จะมาเจ็บ
เจ้านี่แซ่บเลยครับซึ่งไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ
ทางตะกร้า ทางตะกร้าโหเทศเราห่วย
โอ้กูต้องเอาไว้อยู่แล้วหมดแล้ว
บอกว่าไว้ทางแล้ว
แม่งไม่หรอก มาแล้วครับปลาคอ
แต่ประคอนะครับ
เข้ามาเอิญชิ้นแซ่บปลาคอครับ
จะประคอตักแห้งแต่เดียว
หอด ปลาหมึกเนื้อผมยาวสุดยอดครับจำแก้วบองไป ทำนี้เขาจำนี่จำหุ่งสุดยอดเลย
ตัวเมีย แล้วมาลูกเรียน
เอาไว้เอามา
ก็ได้กินกับคน มาลูกหลาเบิ่งอีหยังน่ะ มาลูก แม่งหยังมากัดล่ะ
คนป่วยก็มี
ลูก ลูกใส่ ลูกใส่มันมากัดลูกตัวลูกอีนึงกันน่ะโอ้มากัดกับตีนน้ำหลังเด้ออีแม่
เขาเสียงครับ
จะล้างตีนให้อยู่เผื่อเนาะ โอ้
ตำบักหุ่งจะค่ำกันจะกินบ่
ย โอ้ยออกไปทางนอกผมพอเรียกอีแม่
พอร้องมึง มันเป็นหรอวะ
บ่ค่อยปานใดแล้ว มีหื้นบ่
มันบ่เงินเด้
หืม
เงินกระแทก
กับตับหุง แล้วก็ปั้นปัญหาอะไรกินอยู่นะเนี่ยมองหน้ามองหลังอยู่
กินแล้วเขาบ้านบ่กินเลยกินไม่เดียว
นะครับ
มันเจ็บท้อง
กินตับ ไม่ปั่นนั่นกินแต่เจ็บท้องแล้วกินตับ มีคนเลี้ยงหมาเขาแนะนำอยู่อยากพยายามให้กินปิ้งตับตลาด มันจะมีสารเหตุให้ท้องเสีย
กินน้ำใดมัน กินแล้วหล่นมา
กินย่ำได้ขี้แล้วรถแม่มากเลย
เอาขึ้นมานี่คม ไปเป้แง่ไปหยังมันกินหัวอาหารตัวมือนี่มันกินน่ะ เป็นซ้อนอ่ะ เยื่อให้ยังมาบ่กินเนาะว่ะ
กินมาคอมันห่อน
บ่กิน ขนมมันบ่กิน
จำปูดอง อีสานของแท้แกงเห็ด ตำหุ่ง ขนมดอกบัวของครับ ยับไปแม่ มา เดี๋ยวเตรียมมองล้างให้ เอามองอะไรเหรอเว้ย มองมันหยัง ปัญหาอะไร หาอยากออก
ร่างกาย
หมามันยังกินอ่ะข้องตั้มหมามันเอาโต๊ะไอ้ต้นมัน
หัวส้นกัน
ไอ้ดินดำๆ ดินดำปั้น เย็นสบายไปได้แท้เพิ่นนั่งครับ ออกก่อนนะ นี่จิ้มเดียวบ่
ยกไปจิ้มมือ ลงมา นั่น
เก็บครับ
ลงมา
เอานิ้วเก็บไว้กินตับปั่น
มาใส่มาใส่ปลาแดกนะมาใส่
กินสบายแล้ว
สดอะที่
กินกรอบ
เอาแซ่บๆครับไส้กรอกนี่คักผมมักไส้กรอกพี่หมูเลย กรอกหมูกับบ่มีมันหลายมันได้แซ่บ มีแต่เนื้อ กับกลิ่นนิดหน่อย แซ่บ แซ่บทุกอย่างครับ เฟี้ยงแซ่บ ข้าวสี่คนกับข้าวปั้นนะวันนี้ ปั้นกับเดียวเบิ้ง ปั้นกับเบิ้งเปียก
มันก็หมด แม่มึง ปวดไปทั้งหนาว่ามันจะกินว่ามัน
ปั้นจะกินอยู่เออ
มันคือบาดตายมันเอาหัวส้นกัน ฮะ
พักไก่
<laughs> ลองบ้างอ่ะ
อืม
แซ่บอยู่สด
ก็แซ่บ อืม แซ่บมัน
ละเอียดแซ่บดอกแซ่บ
เออนั่นเขาก็แซ่บ มันจะคนไว้ไว้ถึงนี่
ก็เจ้าปูหน้าอีหลีมันได้แซ่บ
อืม มัน
มัน
งาหมดคนแล้วเนี่ยไปสดถึงนี่แล้ว
คนไม่ได้
ปูน้อยโคตรเนาะปูมัน
น้ำผูมันเลยห้าง
ทำยังไง อันนี้ถึง
น้ำเงาผูมัน
แค่เล็ก เพราะอุบล เขาคือหลายจ้ะ เขาบ่ใส่ยาฆ่าแมลงเลยเนาะ แต่กินหน้าเขาก็หลายเด้อ หน้าเขาย่อง
เขาบริหน้าเนาะ คนเขาลงทุน
ตอนนี้จะต้องหอบ
คนเราเนี่ย ใครคิดหน้า คนข้างบนที่มันเผ็ด
ตอนไปจะเราฟัง
ไม่รู้จัก อันนี้คนขวดมัน
คนใส่ยาฆ่าหญ้า ฆ่าแมลง แถวห้อมไม่ตาย หน้าเขาจะเกาหลายตายหู้ว่าแบบ
มันกัดขาดแล้ว
หอยบุญกัดเขา ปูเขา
ดูครับ
ตายไม่ค่อยเสียหายหมด
โอ้
ตำดำหน่อย
พอกันแท้เบิดเนาะ
เอากินแล้ว กินแล้ว
มันกินอย่างอื่นมันกินว่า มันบ่ได้กิน
เก็บท้องกินแต่หัวอาหารครับของปัน
อืม จักเรียกกินกินเนาะ
สิปิ้งตับลงไปยังสิเจ็บท้องอีกเลยบ่กิน
บ่กินหลายเลย
อืม
เอาไปเลย เพื่อนกินบ่
จัก
กินขี้ข้านนอนกินเนาะ หาเกี้ยงลูกเอาเกี้ยง
เอาให้อีกบ่กินเด้อหยุดสุดกินซ้ำนี่พอ จบ
อย่างนั้นกินได้อยู่
อืม ไปละเราหมดละ ขนมอะไร
อืม เรื่องนะ เรื่องหยองขึ้น บอกมาอีกบ่กิน อืม ป้า กินของตายแล้ว มันทำใส่พ่อเลยคนไหลใน กินก็พาหากแตก
เดี๋ยวปอกไปชิมใช่ป่ะ
หึ
บอก
ต้องมันก็ต้องตามสั่ง
เดี๋ยวอย่างมันยังหามือเอาแล้วยัง ก็เสีย
อันร้านมาเนี่ยของถึงมาก
อืม
มันกัดลูก
อยากลงมาไงเลยอืม
มันต้องชมไปเรื่องความนิสัยมัน มันส่งมันจะจอไปพอมันจะก็กระทบ จับพวก ดึงหางมันก็หามัน
แล้วเบิ่งแสบไปซื้อเลยที่ลองกินมัน โอ้ยบางแนวมันเป็นฝากท้อง เนี่ยเพิ่นสิได้น้องแล้วแสบ
มีอะไร
อืม
อย่าปุ้ง
เดี๋ยวลูกสองมาต้นโอ้
ปุ้งเนาะ เออ ไปสวมอยู่สี
แม่ว่าอ้วนพี่อ้วนซื้อให้อยู่กันแม่ว่า มันพุ่งสีให้
เพิ่นเอายาขวดมาอยู่น้ำก่อน
อืม อืม มองยังไม่ได้ กินน้ำเพิ่น พอได้นี่ไปหาเฮ็ดเวียกตกล่มมาซั่น นอนตึง ถือมีดสิไปฟันนั่นฟันนี่นำป่านำเมียง เขาปาถิ่มเขาบ่เบิ่ง พู้นงานสวดพู้น
เพราะมัน ถึงเขามา
มันพอไปใช้ของหมด
แม่เฒ่ามันไม่อยู่ตรงนั้น รู้คักขนาดล้มนอนติดสายลุกขึ้นได้มาพอมีเงิน เดี๋ยวนี้ถือทางไม้ล้มลง ถูกไฟเขาจังบ่ลง ก็เลยเอามาเลี้ยง เอามาอยู่นำหมดมือแล้ว ซักเสื้อซักเสื้อก็แม่นลูกชายมันบ่ มีแต่ครอบครัว นี่ มันไม่กินไปส่งเที่ยวไปดูแล อ้ายน้องอยู่นำกันแปดเก้าคน
ครับเบิ่งเด้อหลานแสบเพิ่นกินข้าวก็บ่กินเลยตึง
มันจับตัว
โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันบ้านใหม่คลิปหน้าเด้อ บ้านอิ่มแล้ว นอนแล้ว